ไปพื้นที่จังหวัดตากกันค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของสมาชิกวุฒิสภานะคะ ท่านก็ลงพื้นที่ไปในพื้นที่ของอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก เพื่อที่จะไปติดตามรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ แล้วก็ทางภาคส่วนของท้องที่นะคะ ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงค่ะ ที่ห้องประชุมวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีตากอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะคะพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นสนอรองประธานกรรมการคนที่1หัวหน้าคณะโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่อำเภอสามเงาจังหวัดตาก เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นของหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ผู้นำท้องที่ แล้วนำไปรวบรวมเพื่อที่จะดำเนินการตามกลไกของกฎหมาย ตามอำนาจหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา โดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ นายธนัททวีเกื้อกูลกิจ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากเขต1นายอภิสิทธิ์วิไลศิลป์นายอำเภอวังเจ้า หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยโอกาสนี้คณะของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยได้เข้าไปรับฟังข้อมูลสภาพปัญหาและความต้องการจากหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำท้องที่ในอำเภอวังเจ้า เช่นในเรื่องของการขยายเขตไฟฟ้า บ้านศรีคีรีรักษ์หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านผาพึ่ง หมู่ที่ 6 ตำบลเชียงทองนะคะ เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้มาตั้งแต่การตั้งหมู่บ้านจนถึงปัจจุบันนี้นะคะโหถือว่านานมากๆนะ
ใช่ค่ะ
การก่อสร้างสะพาน โครงสร้างเหล็ก บ้านท่าทองแดงหมู่ที่ 7 บ้านนาแพะหมู่ที่ 9 ตำบลนาโบดขนาดความกว้าง 6 เมตร ความยาว 60 เมตร ก็ตอนนี้ได้รับความเสียหายจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่จนไม่สามารถใช้การได้ โครงการสำรวจที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติ หรือคทช.ของอำเภอวังเจ้านะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของประชาชนในพื้นที่ค่ะ
โครงการขยายศักยภาพนะคะโรงพยาบาลวังเจ้าค่ะเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กนะคะหมายถึงโรงพยาบาลชุมชนขนาด30เตียงที่มีแพทย์ทั่วไปหรือ แพทย์เวชปฏิบัติครอบครัวนะคะรวม 1-2 คนเพื่อดูแลรักษาประชาชนโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด -19 โครงการจัดหาเตาเผาขยะของเทศบาลตำบลวังเจ้าในการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพมากกว่าวิธีการฝังกลบโดยโครงการค่ะจะมีการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่เป็นการปลูกลำไยนะคะในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลเชียงทองค่ะโดยการจัดซื้อเครื่องอบลำไยแห้งให้กับเกษตรกรได้ใช้ในการแปรรูปลำไยในช่วงฤดูกาลที่ราคาผลผลิตลำไยตกต่ำหลังจากนั้นค่ะ คณะของสมาชิกวุฒิสภานะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมศูนย์เกษตรแปลงใหญ่ลำไยต่อนะคะเพื่อเป็นการติดตามถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริงและก็รวบรวมข้อมูลไว้ประกอบการเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในลำดับต่อไปค่ะ